ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับอ่ะเปิดกล่องพระต่อเนื่องนะครับจากเมื่อวาน อันนี้ของ เอฟ ซี จาก สารคามนะครับ เอฟ ซี คนเดิมนะครับ เอฟ ซี คนเดิมที่ เคย ส่งพระมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ส่งพระมาให้ชมครับไม่ได้ส่งพระมาให้ชม ก่อนที่จะเช่าหานะครับ ก็คือว่าเช่าพระแล้ว ถึงส่งองค์จริงมานะครับ นี่ เอฟ ซี ที่ติดตามเก่านะครับก็ น่าจะ ต้องต้องแจ้งก่อนว่าน่าจะไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปพระมาให้ชมนะครับน่าจะเช่าตาม บ้านนะครับเช่าตามบ้านตามแผงแผงพระที่บ้านอย่างเงี้ยบางที บางทีบางแผงเขาไม่ได้ให้ถ่ายรูปนะครับก็จะเช่าแบบ ที่คิดว่าเก่าไว้ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผม อันนี้ผมเอาออกนิดนึงครับผมเอาออกนิดนึง วางไว้ ด้านนอกก่อนนะครับ หลักๆแล้วสมเด็จครับหลักๆแล้วสมเด็จเลย องค์แรกก่อนเลยถ้า เอฟ ซี ที่ดูอยู่นะก่อนตอนนี้แล้วก็ต่อต่อไปนะครับ ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ แบบนี้ตัวผม ไม่ได้เล่นหา นะครับ แบบนี้ตัวผมไม่ได้เล่นหานะครับ อ่าโอเคนะ คนที่ดูอยู่ก่อนแล้วก็น่าจะพอมองออกนะครับ องค์แรกคือ วางกลับนะครับ องค์ที่สองนะครับไปต่อองค์ที่สองเลยนะครับ อ่าองค์นี้ องค์นี้ก็ยังไม่ได้เช่าหานะครับองค์นี้ยังไม่ได้เช่าหานะ เนื้อท่านเนี่ยคล้ายๆ อ่า วัดเกตปีสามหนึ่งนะแต่องค์นี้ยังไม่ได้เช่าหานะครับ คือเป็นพระแท้ เนื้อใหม่นะพระแท้เนื้อยุคหลังนะครับ สมเด็จพิมพ์ปกโพ ชัดไหมครับ <laughs> ผมกลัว เอฟ ซี จะมองไม่ชัดไม่ใช่อะไรนะครับ แบบนี้ ไม่ใช่เนื้อที่เล่นนะครับ แบบนี้เป็นพระยุคหลังนะครับแล้วก็เป็นพระ ผิดเนื้อด้วยนะครับเป็นพระผิดเนื้อนะโอเคนะครับ อันนี้ส่งกลับคะแนน อ่ะอย่างนี้ก็เป็นพระ ที่เป็นพระแท้แต่ว่าไม่ทราบที่มานะครับอันนี้ผมส่งกลับนะ โอเคนะครับ อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นปางสายญาตินะครับ แบบนี้ไปไม่ได้ครับ คนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ หรือสะสมใหม่ก็จะมองว่าเป็นบางขุนพรหมกุเก่านะครับ แต่แบบนี้ดูดีๆนะครับ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อที่เล่นหาแบบนี้ก็เช่นกันครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เนื้อที่เล่นหานะครับ ผมส่งกลับก็เอาไว้เป็นเนื้อองค์ครู ที่ ไม่ได้เล่นนะครับ ผมส่งกลับไปก็ถือว่าอ้อองค์นี้ ผมไม่ได้สะสมนะครับ ถ้าไปเจอเนื้อแบบนี้อีกก็ปล่อยผ่านได้เลย นะครับจะพิมพ์ไหนก็ตามนะครับจะพิมพ์ไหนก็ตาม อ่าแบบนี้ไปไม่ได้ครับ ไปต่อครับไปต่อมาหลายองค์นะสมเด็จมาหลายองค์ส่วนใหญ่แล้ว โอเคครับหลักๆแล้วคือสมเด็จนะครับแต่ว่าการแพ็คมาในห่อเดียวกันโอ้เสี่ยงมากครับ แต่ยังดีที่ว่า เนื้อหา ยังไม่ได้เช่านะครับแบบนี้ยังไม่ได้เช่าครับ แบบนี้ก็เช่นกันครับ อ่าแบบนี้ผมไม่ไม่ไม่ใช่ว่า ดูเนื้อแบบ ไม่ไม่ได้ดูว่าเนื้อเก่านะต้องต้องแจ้งก่อนครับว่า องค์นี้เป็นเกศบัวตูม นะครับองค์นี้เป็นเกศบัวตูมแต่ว่าผิวเนื้อของท่านเนี่ย ผิดเนื้ออยู่นะครับเป็นพระผิดเนื้ออยู่แต่ถ้าเราไปส่องนะ คือถือพระอยู่ไม่รู้ว่าใช่เนื้อสมเด็จ องค์จริงหรือเปล่า อ่าผมมีองค์ที่แบบ อ่าสมมติว่าผมผมมีองค์องค์สมเด็จที่ว่าเป็นพระ แท้หนึ่งองค์เนี่ย ผมก็จะให้ เอฟ ซี ได้ได้ชมนิดหนึ่ง ผมจะให้ดูผิวนะ อันนี้คือการส่องนะครับ ถ้า ดูเนื้อยังไม่เป็นนะ ผมจะให้ดูธรรมชาติขององค์พระก่อน อันนี้พระเนื้อหลอกนะ เห็นไหมครับ ผิวพระ เห็นไหม กับพระที่ว่าเป็นพระเนื้อแท้นะครับ อ่ะ พระเนื้อแท้แต่ว่าต้องแจ้งก่อนว่าเนื้อหาของท่านยังไม่ได้ลึกนะครับยังไม่ได้ลึกแต่เป็นพระ ทรงเจดีย์ แบบนี้คือผิวพระแท้นะ นึกนึกนึกออกไหมครับนึกออกไหม ต่างกันนะต่างกันนะครับโอเคนะครับอันนี้คือคร่าวๆนะอันนี้คือ ยังไม่ได้เช่าครับเนื้อแบบนี้ผมยังไม่เล่นหา อันนี้คือผมเอาเนื้อที่ว่าเล่นหามาให้ชมเปรียบเทียบกันเฉยๆนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ แบบนี้ยังไม่ได้สะสมนะครับ ดูทุกดูทุกองค์ดูทุกที่ด้วยนะครับ มาจากที่อื่นผมก็ดูนะครับ อันนี้วัดระฆังพิมพ์ก็เป็นทรงพระประธานนี่แหละครับแต่ว่าเนื้อยังไม่ใช่แบบที่เล่นนะครับ คือเกศจรดซุ้ม ใต้ฐานมีเส้นแซมนะ อันนี้คือจุดขายของเขาเลย นึกออกไหมครับ เวลาที่เขาทำแบบ อันดับแรกเลยคือเกศจรดซุ้มนะครับบางทีมีเกศทะลุซุ้ม มีสองแบบนะจรดซุ้มกับทะลุซุ้ม เรามองข้างล่างมีเส้นแซม แล้วรูปภาพจะดูเก่ามาก อ่านึกออกไหมครับแต่ว่าองค์พระ คือ เนื้อหายังไม่ใช่นะครับ ดูดีๆนะครับดูดีๆนะ ดูแต่พิมพ์ไม่ได้นะ <laughs> ดูแต่พิมพ์ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ อ่าองค์นี้คือต่างวัดนะอันนี้คือเป็นพระเนื้อแท้นะครับ อ่าแจ้งแจ้ง เอฟ ซี ก่อนอันนี้ก็ทรงพระประธานแต่ว่าเป็นพระออกต่างวัดนะครับ องค์นี้อ่าองค์องค์นี้เห็นไหมเกศสวยด้วยนะเกศเหมือนเหมือนกับอุมอุมนะครับเนี่ยเกศเหมือนอุมอุม อ่า เหมือนเกศบัวตูมแต่ว่าทรงพระเป็นทรงพระประธาน นะครับเป็นทรงพระประธานทรงคล้ายกับอ่า องค์ที่ลงรักล่าสุดที่ผมลงให้ชมนะครับแต่ว่าเนื้อไม่ใช่ ในยุคสมเด็จแล้วก็ไม่ใช่เนื้อของวัดระฆังนะครับ องค์นี้เป็นพระ ต่างวัด เห็นไหมครับ ผมส่องให้ดูนิดนึงครับอันนี้คือพระแท้นะพระแท้ครับ แต่อายุของพระไม่ได้ลึกถึง ยุคสมเด็จนะครับ อ่าแท้ก็บอกแท้ครับ <laughs> เนื้อแท้ก็บอกเนื้อแท้นะครับ อ่านี่ไม่ไม่ใช่สายโรงงานนะครับ อันนี้สะสมได้นะครับอันนี้องค์องค์นี้สะสมได้ อ่ะ ไปต่อนะครับ เก้าชั้นองค์นี้ไม่ใช่ครับ เก้าชั้นองค์นี้ไม่ใช่ ดูง่ายนะครับ อ่าองค์นี้ก็ไปไม่ได้ครับ อ่าอันนี้เป็นพระต่างวัดนะครับไม่ใช่เนื้อสายวัดระฆัง ไม่เก่านะผมแจ้งเลยว่าไม่เก่านะครับ อ่ะ อันนี้ขอบล่างฟันหนูคือพอเห็นพิมพ์แล้วทำไมถึงบอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ ขอบล่างฟันหนู นะครับคือเป็นเอกลักษณ์ของ อ่า เขาเรียกว่าเป็นพระก๊อปกันมานะ อ่าก็จะบอกงั้นนะคือ องค์แท้องค์จริงก็มีนะครับ <laughs> องค์แท้องค์จริงก็มีไม่ใช่ไม่มีนะครับ เขาก็ก๊อปจาก องค์แท้องค์จริงนั่นแหละครับ อ่าจะก๊อปจากรูปภาพหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ คือคำว่าขอบล่างฟันหนูก็คือจะมีติ่งเนื้ออยู่อย่างนี้ครับ อ่ามีติ่งเนื้อแบบนี้ เห็นไหมอยู่ใต้ซุ้มด้านล่างนะครับ โอเคนะ แบบนี้ไม่ไม่ได้เล่นนะครับแบบนี้ไม่ได้เล่นอันนี้คือผิดเนื้อที่ผมเล่นอยู่ครับ อันนี้ก็ไปไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นพระต่างสายนะอันนี้ก็เป็นสายอื่นครับไม่ใช่สายอนุสรณ์นะครับ อันนี้ครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้สะสมได้ครับ แต่ว่าตัวผมยังไม่ได้เช่าหานะ เนื้อแบบนี้นะครับ เป็นผ้าต่างวัดที่เป็นผ้าแท้นะครับ อ่าขอบคุณมากๆครับ วันนี้ผมเปิดของ เอฟ ซี สารคาม พระที่มาวันนี้เอาไปเป็นเนื้อองค์ครูได้เลย ไม่มีองค์ที่เล่นได้นะครับ เป็นพระแท้อยู่องค์หนึ่งก็คือเนื้อแบบนี้ แต่ ไม่ใช่เนื้อวัดระฆัง นะครับ อันนี้ก็เนื้อก่อนปี สองพันห้าร้อย นะต้องแจ้งก่อนครับว่าเนื้อก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเปิดต่อของ เอฟ ซี อ่าอุบลอีกกล่องหนึ่งนะครับ อันนี้ผม อ่ะส่งส่งกลับนะครับ แพ็คส่งกลับ คือไม่ไม่เป็นไรครับ คือในกรณีที่ เอฟ ซี เช่ามาแล้วนะ เอฟ ซี เช่ามาแล้ว แต่ว่า อยากจะดูว่าองค์ไหนที่พอจะแบ่งปันได้ หรือว่ามีโอกาสที่ผมจะไปต่อได้ ส่งมาได้ครับ ส่งมาได้ คือถึงผมจะแจ้งบอกว่าไม่ให้ไม่อยากให้เช่าสายโรงงาน นะ เอฟ ซี ก็คือด้วยความที่ว่า <laughs> อยากอยากดูนะ อยากดูอยากเช่า อยากวัดใจ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร อันนี้คือ <laughs> อยู่ อยู่ที่ อยู่ที่ เอฟ ซี นะ อ่าก็ผมก็ได้แค่แนะนำนะครับ แนะนำเพราะว่าบางที ทุนนะครับ ทุนที่เช่าไปนะ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ องค์ละสามร้อยนะครับสิบองค์ก็ สามพัน นะครับ ไม่น้อยนะ องค์ละสามร้อยนะครับสิบองค์ก็ สามพันอ่านี่อันอันแบบแบบนี้คือแท้ แบบนี้คือเนื้อแท้นะครับ แต่ไม่ใช่ยุคสมเด็จนะ ผมแจ้งก่อนนะครับ ไม่ใช่พระในยุคสมเด็จนะครับ แต่ผมขอดูเนื้อนิดนึงก่อน จะเจอเนื้อแบบนี้ก็คือ เนื้อเนื้อแท้ขององค์พระนะครับ สมเด็จนะ แต่ว่าต้องแจ้งก่อนเลยว่าแบบนี้ยังไม่ใช่ในยุคสมเด็จนะครับ แต่จะให้มองว่าพระเนื้อแท้คือ เนื้อจะแบบนี้แหละครับ ดูความเก่านิดนึงครับ ดูอายุของพระนิดนึง อ่า เห็นไหมครับ อันนี้สามชั้นอกล่อง นะไม่ใช่วัดเกตนะ <laughs> สามชั้นอกล่องไม่ใช่วัดเกตนะครับ อ่าเป็นหูปะบ่า อ่ะหูนี่เป็นหูปะบ่าเหมือนหู ชี้ขึ้น เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะขอดูแป๊บนึงนะครับ เอาก็ถือว่าผมเอาองค์นี้ลงประมูลวันนี้นะครับของ เอฟ ซี อุบลนะครับ เอาองค์นี้นะ ก็เป็นสมเด็จสามชั้นอกล่องนะครับหู บายสีนะครับ ก็เป็นของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับองค์นี้ก็สภาพ ด้านข้างเนี่ยมีการฝนขอบนะครับส่วนด้านหน้า ก็เป็นผิว ใช้มานะครับต้องแจ้ง เอฟ ซี ก่อนผิวใช้มา สภาพ ก็ถือว่าดูง่ายครับดูง่าย ราคาเริ่ม อ่าใคร ใครอยากดูเนื้อวัดระฆัง ก็ผมถือว่าองค์นี้เนื้อหาเนี่ย ก่อนปี สองสี่เก้าห้านะครับ ผมก็ถือว่าเป็นพระ ยุคต้นของท่านแล้วกันนะครับ อลองดูนะครับลองดูนะ เนื้อ ผิวหนึบนะครับเนื้อผิวหนึบ ใช้คำว่าเนื้อผิวหนึบแต่ถ้าเป็นเนื้อผิวงา ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ ด้านข้างฝนขอบนะ อ่านี่นะครับด้านข้างฝนขอบนะครับมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ สมเด็จวัดระฆังหลวงปู่นาคนะครับสามชั้น อกล่องหูบายสี ของ เอฟ ซี อุบลนะครับของ เอฟ ซี อุบล ลองดูเลยครับโอเคนะครับ ราคาเริ่มอยู่ที่หน้าโพสต์นะครับราคาปิดด่วนก็อยู่ที่หน้าโพสต์ อลองดูครับไปพร้อมกรอบเลทนะครับไปพร้อมกรอบเลทราคา อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับก็ถือว่าราคาแบ่งปันนะ ขอบคุณมากครับเอานี้ผมเปิดพระของ เอฟ ซี จากสารคามนะไม่ได้เช่าหาอุบลได้เช่าหา แล้วก็ลงประมูลวันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ